โอ้ย คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่านักแสดงในซีรีส์ที่แฟนๆ ชื่นชอบกันสุดๆ เหมือนหรือแตกต่าง จากตัวละครที่พวกเขาแสดงออกมาในเรื่องมากแค่ไหน นี่อาจเป็นความลึกลับที่หลายคนมองข้ามไปแต่มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจและบางทีอาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ก่อนอื่นมาถึงกับความฮิตของซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก กันก่อนถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์วัยรุ่นแบบนี้คุณคงรู้สึกได้ถึงกระแสความนิยม ที่กำลังพุ่งแรงขึ้น เรื่อยๆสำหรับผลงานชิ้นนี้จากค่ายจูเวไนทางช่อง 7HD ซึ่งเป็นการผนึกกำลังครั้งแรกรัก วางบริษัท บีวี มีเดีย แอด จำกัด ที่เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์ และวิทยุจำกัด ช่อง 7HD กับบริษัท วีจีไอ จำกัด มหาชน และยังได้รับการสนับสนุนโลเคชั่นสำคัญอย่าง BTS และสยามสแควร์ที่เป็นจุดนัดพบของวัยรุ่นยุคใหม่ รวมถึงพันธมิตรอย่างสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU ทำให้ซีรีส์นี้ออกมาโดนใจคนรุ่นใหม่ ได้อย่างแท้จริงด้วยเนื้อหาที่สดใหม่และน่าสนใจ ซีรีส์นี้เพิ่งออกอากาศได้ไม่กี่ตอนแต่แฟนๆ ก็พูดถึงความสนุกสนาน และความน่ารักของนักแสดงกันเต็มไปหมดบนโซเชียลมีเดียต่างอยากรู้ว่าตัวตนจริงของเหล่านักแสดงนำเป็นแบบไหนเหมือนหรือต่างจากบทบาทที่รับเล่นหรือเปล่า และนี่คือจุดที่เราจะเจาะลึกเข้าไป ลุค อิชิคาว่า พร้อมด้วยนักแสดงทั้ง 5 คนได้แก่กัน เสฐพงษ์ เจน กุลจิราณัฐ หนูดี บุญญาพร วิวิศน์ วิวิศศน์และไมตี้ ธีรเดช ได้เปิดเผยตัวตนจริงให้เราเห็นลุค อิชิคาว่า ซึ่งรับบทการเล่าด้วยน้ำเสียงสบายๆว่า บทยมทูตของผมในซีรีส์นี้คาแรคเตอร์ของเขาจะเป็นคนสุขุมรอบคอบและจริงจังมาก แต่ในชีวิตจริงผมมีบุคลิกที่หลากหลายขึ้นอยู่กับสถานการณ์และคนที่อยู่ด้วยอย่างตอนทำงานผมก็ต้องจริงใจตั้งใจและมุ่งมั่น ซึ่งนี่อาจคล้ายกับยมทูตในเรื่องอยู่บ้างแต่ส่วนที่ไม่เหมือนเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจตกใจ คือยมทูตในซีรีส์มีมุมกวนๆอยู่ด้วยแต่ผมในชีวิตจริงไม่ได้กวนขนาดนั้นหรอก ยิ้ม นอกจากนี้ยมทูตมองเพื่อนๆอย่างกันเจน หนูดี วิวิศน์ ไมตี้เป็นเหมือนน้องๆ เพราะเขามีประสบการณ์ชีวิตมากมาย เขาจึงสอนน้องๆให้ เรียนรู้จากชีวิตเองและผมในชีวิตจริง ก็ทำแบบเดียวกันกับน้องคนรัก ถ้าเขามีประสบการณ์และบทเรียนล่วงหน้า ก็จะช่วยป้องกันตัวเองจากปัญหาใหญ่ๆ ได้นะครับ ถัดมากัน เสฐพงษ์ที่รับบทปุณบอกว่า บทของปุณเป็นเด็กมัธยมปลายกิจกรรมโรงเรียนเรียนเก่งตั้งใจ และเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆเขาชอบดนตรีเป็นพิเศษ และเกือบจะสมบูรณ์แบบในทุกด้านถามว่าคล้ายชีวิตจริงของผมไหม ผมไม่ได้ perfect ขนาดนั้นหรอกครับแต่จุดที่ตรงกันคือความชอบดนตรี ในซีรีส์ปุณร้องเพลง และเล่นกีตาร์ในวง Rock and Soul และในชีวิตจริงผมเล่นได้หลายเครื่องดนตรีอย่างกลองคีย์บอร์ดกีตาร์เบส เพราะผมไม่ชอบเล่นกีฬาหรือเกมมากนักเวลาว่างก็ฝึกดนตรีไปหมดเลยการเล่นซีรีส์นี้ทำให้ผมมีความสุขมากยิ่งซีนที่มีดนตรีมันตื่นเต้นสุดๆครับ คาแรคเตอร์อื่นๆของปุณก็คล้ายผมหลายอย่างนะอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเป็นผมเกินครึ่งเลย โดยเฉพาะชอบดนตรีและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคผมก็แบบนั้นเหมือนกันครับ เจน กุลจิรณัฐผู้รับบทอลิสเล่าด้วยน้ำเสียงสดใสว่า ในซีรีส์เจนรับบทอลิสค่ะอลิสรักครอบครัวมากเชื่อฟังพ่อแม่ แต่ในใจลึกๆก็อยากแหกกฎเล็กน้อย มีความดื้อเงียบเก็บความต้องการไว้ลึกๆ พูดน้อยกับพ่อแม่แต่เป็น leader เบาๆกับเพื่อนท่าทียบกับเจนจริงๆ บทลิสไม่ใกล้เคียงเลยค่ะอลิสดื้อข้างในแต่เจนดื้อเลยอะ หัวเราะอลิสหวานหวานแต่เจนห้าวกว่าและอลิสเชื่อฟังพ่อแม่แม้ ไม่อยากแต่เจน จะเจรจาให้พ่อแม่เห็นด้วยตัวเจนจริงๆ พูดไม่เก่ง และขาดความมั่นใจบางครั้งแต่ถ้ามีโอกาสก็จะทุ่มสุดตัวเพราะไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆ หนูดีบุญญาพรที่รับบทนานะบอกว่า นานะเป็นเด็กเท่ๆ fierce แต่ครอบครัวมีปัญหาแม่ป่วยติดเตียงชีวิตดราม่าไม่ได้เรียนปกติแต่ได้เข้าวง Rock and Soul จากการออดิชั่น และเล่นเบส การเล่นซีรีส์นี้เป็นครั้งแรกของหนูเลยตื่นเต้นมาก ต้องเรียนแสดงเพราะชีวิตจริงที่อายพูดไม่เก่งแต่กับเพื่อนสนิทก็สดใส และใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติสิ่งที่เหมือนกันคือความชอบดนตรีค่ะหนูเรียนดนตรีมาและเล่นกีตาร์ไฟฟ้า อยู่แล้วมีวงของตัวเองด้วยเลยใกล้เคียงกับเบสในเรื่อง และได้นำความรู้จริงมาใช้ได้ตรงๆค่ะ วิวิศน์ วิวิศน์ผู้รับบทโจอี้อธิบายว่า โจอี้เป็นเด็กบ้านรวยพ่อแม่สนับสนุนดนตรีมีห้องซ้อมส่วนตัวรักเพื่อนและความยุติธรรม ยังมีมุมกวนๆคล้ายผมด้วยโดยรวมคล้ายผมหลายจุดและหลักๆ คือชอบดนตรีผมเล่นกีตาร์โจอี้ก็เล่นกีตาร์ความท้าทายคือต้องถ่ายทอดชีวิตวัยรุ่น เล่นดนตรีและแสดงพร้อมกันเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมแต่ซีรีส์นี้ใกล้เคียงชีวิตจริง เพราะผมเล่นดนตรีและทำคอนเทนต์ TikTok ด้วยครับ และไมตี้ ธีรเดชที่รับบทบอมเบย์บอกว่า ผมรับบทบอมเบย์มือกลองในวง Rock and Soul เป็นคนบ้าบอโวยวายรักเพื่อนและกินจุมาก มีบุคลิก extrovert สุดๆ ซึ่งสวนทางกับผมมาก เพราะผมเงียบๆ introvert แต่เหมือนกันคือความมุ่งมั่นในดนตรีบอมเบย์ทะเยอทะยานให้ถึงฝัน และผมก็แบบเดียวกันชีวิตจริง ผมอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เด็ก เป็นนักร้องในวงของตัวเอง แต่ในซีรีส์ต้องตีกลองเลยฝึกหนักเพื่อสมจริงครับ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณคิดว่าการที่นักแสดงต้องปรับตัวเอง ให้เข้ากับบทบาทที่สวนทางกับบุคลิกจริงๆ เท่ากับการแสดงที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่า หรือบางคนอาจมองว่ามันทำให้ตัวละครดูไม่สมจริง มาคุยกันในคอมเมนต์สิคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับจุดนี้ และนี่อาจเป็นประเด็นถกเถียง บางคนอาจคิดว่าการแสดงแบบนี้ช่วยให้เราเรียนรู้การปรับตัวในชีวิตจริงแต่คนอื่น อาจเห็นว่ามันสร้างภาพลวงตาให้แฟนๆผิดหวัง คุณมีมุมมองยังไง อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ทุกพฤหัสบดีและศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ชมสดออนไลน์ที่บักบูทีวีและชมย้อนหลังทาง Netflix ได้เลยครับ